ครับ สวัสดีครับ วันนี้ปล่อยน้องๆออกมาเดินเล่น ก่อนจะไปศาลครับ วันนี้ก็จะล้างรถ เตรียมตัวจะออกไปศาลในพรุ่งนี้ครับ จะไปหาฟางข้าวมาให้ควายด้วยครับ ครับ น้องเดินไปแล้ว
ตัวน้อยนั่นแหละนะตัวนั้นละเอามา
ซนครับ
ห่างกันยาว
เจ้าถุงเงินเพิ่งมาอยู่ได้อาทิตย์แล้วครับ นั่นจะเป็นวัวพ่อแบม บ้านพ่อแบมจะอยู่ตรงข้ามครับ แกเอาออกเอาวัวออกไปเลี้ยงแต่เช้า
ต้องไปน้ำโง่
นี่จะเป็นหน้าบ้านผมครับ บริเวณหน้าบ้านจะมีบ่อน้ำหน้าบ้านบ้านผมจะติดถนนใหญ่ครับ แต่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ผมใช้โซลาร์เซลล์ เพราะว่าไฟฟ้ายังมาไม่ถึง ห่างจากหมู่บ้านกกอกประมาณหนึ่งกิโลครับ ของผมจะ ถ้ามาจากมุกดาหารก็จะผ่านบ้านกกอกออกมา จะไปทางเตางอยครับ บริเวณบ้านของผมที่บ้านก็จะมีสัตว์เลี้ยงพวกหมาพวกมีหมามีแมวมีควายนะครับ นี่แม่กิ่งทอง นี่น้องใบหยกครับ ตัวนี้น้องใบหยก น้องใบหยก กิ่งทอง เจ้าถุงเงิน ถุงเงินเพิ่งเอามาใหม่ครับ เอามาจากฟาร์มแม่น้องชมพู่ ว่าจะเอามาทำพ่อพันธุ์ครับ เจ้าถุงเงิน เห็นไหมครับ ซนครับดื้อครับ ปล่อยลงทุกวันครับ ปล่อยน้องลงมาเล่นทุกวัน แต่เจ้าถุงเงินนี้ไม่ค่อยกินพวกพืชพวกอะไรไม่ค่อยเป็นครับ กินแต่ข้าวโพดหมัก แต่พวกกิ่งทองพวกใบหยกนี่จะกินชอบกินขนมครับ ขนมชอบมาก กินพวกขนมข้าวโพดอบกรอบ พวกมันฝรั่งทอดพวกนี้แหละครับ ขนมที่ทำจากแป้งสาลีมันชอบครับ นี่ก็เป็น เจ้าตัวเล็กอยู่ในบ้าน นี่ครับนี่จะเป็นน้องไข่มุก โตแล้วครับยังไม่ถึงขวบ ไข่มุกไข่มุก นะครับ ซนครับชอบเล่นน้ำ อากาศร้อนๆแกจะลงมาเล่นน้ำ ครับคลิปนี้ก็ไม่มี อะไรครับก็ ขอตัวทำงานครับให้ดูสมาชิกในบ้านครับนี่จะเป็นควายที่เลี้ยงไว้มีอยู่ห้าตัว นี่ครับ ครับขอตัวไปหาอาหารมาให้เด็กๆก่อนครับสวัสดีครับ